Wow, boiled potato. สวัสดีค่ะทุกท่าน Welcome to our channel. Please subscribe. Thank you for watching. นี่ค่ะกำลังจะนำเสนอวิธีการทำ mashed potato หรือมันฝรั่งบดค่ะ ก็ดูรายละเอียดนะคะ ก่อนอื่นก็ต้มมันฝรั่งให้เดือดให้สุกจนเละเลยค่ะ ก็กะประมาณเอาค่ะว่าหนึ่งจานหนึ่งเสิร์ฟ ก็ประมาณสอง มันฝรั่ง นะคะ Supalak เตรียมการไว้อย่างนั้นดูนะคะ อันนั้นคือพริกไทยดำค่ะนิดหน่อย ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็เตรียมเครื่องบดค่ะ นั่นค่ะ มีเครื่องบด ก็ใช้มือนี่แหละค่ะบดนะแต่อันนั้นสะดวกตรงนั้นค่ะ มีเครื่องบด อันนี้คือการเตรียมอาหารเย็นนะคะ ให้กับลุงจร เป็นมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งนี้จะมีต้นกำเนิดมาจาก อาหารจานนี้นะคะ มาจากประเทศอังกฤษค่ะ ก่อนปีพศสองพัน หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดค่ะ ปีคศ เปิดดูใน Google นะคะ ก็จะบอกรายละเอียดค่ะว่ามันฝรั่งนั้นเขาทำยังไง และเป็นอาหารดั้งเดิมอาหารแบบดึกดำบรรพ์ของคนอังกฤษค่ะ คนชาติ English มาจาก British Great British หรือ England นี่แหละค่ะ เราเรียกว่า mashed potato จากนั้นเราก็ต้องราดด้วยน้ำซอสเกรวี่ค่ะ ซึ่งผสมด้วยพริกไทยดำ ซอสเกรวี่นี่มีสำเร็จขายนะคะ ในร้านสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ นั่นค่ะ เตรียมเรียบร้อยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟให้ลุงจรค่ะ นะคะ mashed potato Supalak ใช้อยู่สองลูกค่ะ ลูกพอประมาณนี่แหละค่ะ แล้วก็ chicken ค่ะ chicken sausages ไส้อั่วไก่ค่ะ ที่ทำ Supalak จะทำไว้เยอะเลยค่ะ อันนั้นก็เอาอบไว้ใน หม้ออบลมร้อนนะคะ นั่นค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จอห์น dinner อาหารเย็นของลุงจอห์นค่ะ
Thai food that
เราเรียกว่า mashed potato and roast sausages สำหรับ Supalak ก็จะเป็นน้ำพริกอ่องกับข้าวสวยตามด้วยแตงกวาค่ะ นะคะ Thai food chili paste with pork mince and tomatoes ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ช่วยกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ Supalak และลุงจรด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ Thank you for watching. If you like, please subscribe. Really appreciate delicious food with us, please.